สวัสดีค่ะ สวัสดีสายๆวันพฤหัสนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาติดตามผลการเติบโตของผักป่านะคะ ป่านี้มีหอมป่าเยอะมากนะคะ แล้วก็ผักป่าตัวที่มีกลิ่นคล้ายๆโป๊ยกั๊ก แล้วก็ขนมสวีเดนที่ชื่อว่าลอกริสนะคะ ตอนนี้เริ่มออกดอกนะคะ เขียวๆที่เห็นเนี่ยเป็นทุ่งเลยนะคะ Spansk Körvel นะคะ แล้วก็หอมป่าก็เยอะแยะเลยนะคะ Spansk Körvel ก็กำลังออกดอกนะคะ สวยงามมากเลย เขาจะมีขนนิดๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเน้นเก็บหอมป่านะคะ แล้วก็ Spansk Körvel หรือตัวที่เหมือนโป๊ยกั๊กเราจะเก็บไปนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นมันหอม กลิ่นมันแรง เราจะเก็บไปนิดเดียวเนาะ เอาไปเป็นเครื่องเทศนะคะ แต่ว่าหอมเนี่ยกินปริมาณเยอะได้ใส่ได้หลายเมนู เราก็จะเก็บไปเยอะนะคะ อาจจะเก็บไปฝากเพื่อนๆคณะสวด้วยเนาะ อันนี้ก็คือหอมนะคะ ที่กำลังเก็บอยู่ ก็ดึงๆมาเลยเนาะ หอมโตแล้วนะคะ กำลังสวย กำลังน่ากินค่ะไซส์นี้ หอมป่านี่รากเขาแน่นมากนะคะ เราก็ดึงมาเลยเนาะ ถ้าจะเอารากมาด้วยนี่คงจะต้องใช้วิธีขุดกันอย่างหนักเลยนะ จังหวะที่ดึงก็กลิ่นหอมก็ออกมานะคะ หอมมากเลยนะ ติดติดกันก็เป็น Spansk Körvel นะคะ เต็มเลย เมืองนี้เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยผักป่าตัวนี้นะคะ Spansk Körvel เมืองอื่นไม่มีนะ ไม่เคยเจอเมืองอื่นเลย เจอแต่เมืองนี้ อาจจะมีอะไรสักอย่างที่เมืองนี้ที่ผักป่าตัวนี้ชอบ ก็เป็นไปได้เนาะ หอมป่าวันนี้เราจะเก็บไปเยอะๆเลยนะ เพราะว่าชอบมากนะคะ ที่บ้านก็ชอบทั้งบ้านเลย คุณพ่อถิกก็ชอบ ยูนาธานก็ชอบ เมื่อวานเขาทำไข่เจียวก็ ก็บอกให้เขาไปตัดเอาในสวนนะ เป็นหอมป่าจากทะเลนะคะ เขาก็ไปตัดมา รอบแรกเขาก็ตัดมานิดเดียว เขาไม่กล้าตัดเยอะ กลัว กลัวมันจะเยอะเกิน ก็เลยบอกเขาว่าไปตัดเอาเลย ไม่ต้องอั้น ไม่ต้องแบบว่าประหยัด เพราะว่าหอมป่าปีนี้นี่เหลือกินเหลือใช้ สุดยอดอ่ะ ชอบมากเลย กินไม่เคยเบื่อเลยค่ะหอมป่า หอมป่า มันจะคล้ายๆหอมแป้นนะคะ ก็คือมันกึ่งกึ่งหอม หอมแป้น เขาเรียกอะไรนะ หอมแป้นอีกชื่อหนึ่ง กุ้ยช่ายเนาะ มันจะคล้ายๆกุ้ยช่ายคล้ายๆหอมนะคะ ก้ำกึ่งอ่ะ อร่อยค่ะ ก็คือบอกได้ บอกได้คำเดียวว่าอร่อย หอมป่าสวีเดน ไม่ว่าจะเป็นหอมป่าทะเลหรือว่าหอมป่าที่กำลังเก็บอยู่เนี่ย อร่อยเหมือนกัน ใช้แทนหอม ใช้แทนหอมแป้นเนี่ยได้สบายๆเลยนะคะ เนี่ยไซส์เนี้ยกำลังน่ากิน ปีที่แล้วเจอช้าไป ตอนที่เขาเริ่มแก่นะคะ แล้วก็ครั้งก่อนน่ะมาเจอเร็วไป มันยังไม่โต ครั้งนี้มาแบบว่าได้เหมาะเจาะมาก พอดีพอดีเลยกำลังน่ากิน หอมป่าเนี่ย ดองแล้วไม่ไม่อร่อยนะคะ ครั้งก่อนน่ะ ที่ได้มาหน่อยนึงนะเอาไปดองแล้วทีนี้มันเหนียวค่ะ ดองเสร็จแล้วมันเหนียว นอกจากเหนียวแล้วเขายังมีรสชาติขมนะคะ ก็ไม่ทราบเป็นเพราะอะไร ก็เลยจะไม่ดองแล้วนะคะ หอมป่า จะเก็บมากินสดเนาะ ก็คือกินสดหรือว่าใส่ไข่จงไข่เจียวใส่เมนูกับข้าวเนาะ แต่จะไม่ดองละ เพราะว่าดองแล้วมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันไม่อร่อย มันเหนียว หลักๆคือมันเหนียวนี่แหละ มันเคี้ยวไม่เข้าเลยนะแต่ผักเสี้ยนนี่อร่อยค่ะ ผักเสี้ยนเนี่ยดองมาสุดยอดเลย นี่ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเก็บไปอย่างเยอะ เยอะที่สุดเท่าที่เราจะเก็บได้ เพราะว่าเมืองนี้มันอยู่ค่อนข้างไกลเนาะ ใกล้ๆกับที่ทำงานกะดึก แต่ก็ไม่ได้ใกล้มาก แต่ถ้ามาจากบ้านมาเก็บผักตัวนี้โดยเฉพาะมันก็ไม่คุ้ม เราก็จะเอาทีเดียวให้คุ้มเลยนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ เต็มเลยนะ เนี่ยที่เห็นเนี่ย นี่นะคะ หอมป่าทั้งนั้นเลยนะ หอมป่าเกิดในดง Spansk Körvel ใช่หมดเลยค่ะเนี่ย เนี่ยหอมป่าทั้งนั้นเลยเห็นไหมกินได้ทั้งเมืองค่ะ หอมป่าแถวนี้เยอะมาก ขอบอก ขอบอกว่าเยอะมาก อืม เออ แถวนี้อาจจะมีหญ้าคาปนด้วย เพราะว่าใบมันเริ่มจะไม่ใช่ เราก็จะเลือกเก็บเฉพาะตรงที่มันใหญ่นะ ก็จะได้ได้ปริมาณเยอะๆเร็วๆเนาะ เราก็จะพยายามไม่เหยียบมันนะคะ จะพยายามไม่เหยียบนะคะ ดึงเลย ต้นเขาจะออกสีแดงๆนะ บริเวณโคนนะคะ เนี่ยก้านหรือต้นเนี่ย แดงๆ ใบก็จะเหลี่ยมๆนะคะ ข้างในกรวงเหลี่ยมนิดๆ กลิ่นก็คล้ายๆกุ้ยช่ายคล้ายๆหอมนะคะ เห็นมีพี่น้องคนไทยเพื่อนๆ บอกมาว่ามันคือกุ้ยช่าย สำหรับท่านที่ชอบทานขนม เขาเรียกขนมอะไรเนาะ ขนมกุ้ยช่ายหรืออะไรนี่แหละ ก็สามารถใช้ตัวเนี้ย หอมตัวเนี้ยไปทำได้เลยเนาะ คิดว่า เดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ เอ่อ คณะสว แล้วก็เพื่อนๆที่อยู่แถวนั้น เดี๋ยวจะถามพี่สาด้วยว่าจะเอาไหม พี่ พี่คนไทยที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะนะคะ มีพี่น้องคนไทยเยอะนะคะ เมืองที่อยู่เมืองเล็กๆชนบทเนาะ แต่ก็มีพี่น้องคนไทยอยู่กัน ในรัศมีที่เดินถึงกันเนี่ยหลายคนอยู่ แต่เรามาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ เข้าเมืองตาหลิวก็หลิวตาตาม ก็ไม่ค่อยมีการ เอ่อ ไปมาหาสู่กัน เพราะว่า ฝรั่งเขาก็ ต่างคนต่างอยู่เนาะ คือมาแล้วเราก็แบบว่าเออกลมกลืนไปตามวิถีฝรั่งไปเลย แต่ก็อุ่นใจค่ะ อยู่ที่ไหนพอรู้ว่ามีคนไทยอยู่ใกล้ๆเราก็อุ่นใจเนาะ นี่ต้นอย่างใหญ่เลย นะ อย่างสวยค่ะ อย่างสวย อันนี้ใบไม้เดี๋ยวเราค่อยคัดออกอีกทีนะ ยังงามเลยเนี่ย ติดติดกันก็ Spansk Körvel เดี๋ยวจะบอกลักษณะเด่นของ Spansk Körvel อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่ใบเนี่ย มันจะมีจุดขาวๆนะคะ เหมือนกับนกมาขี้ใส่อ่ะ เนี่ยมีขนเวลาลูบก็จะรู้สึกว่านุ่มๆนะคะ เนี่ยเราจะเด็ด เด็ดมาบี้นะ แล้วก็ดม นะคะ เด็ดมาบี้แบบเนี้ยนิดนึงนะ บี้ให้มันแตก แล้วก็ดม มีกลิ่นคล้ายๆโป๊ยกั๊กนะคะ ส่วนตัวก็ เอาไปหั่นเป็นชิ้นเล็กแช่แข็งนะคะ แล้วก็ มาใส่เวลาจะ ทำน้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ ตุ๋นน่ะ ตุ๋นเนื้อใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวน่ะ ตุ๋นเนื้อทำน้ำก๋วยเตี๋ยวน่ะ น้ำซุปก๋วยเตี๋ยวอ่ะ สุดยอด ใส่ขาหมูพะโล้พะโล้พะโล้อะไรอย่างเงี้ย ได้หมดนะคะ อันที่ห่างๆหน่อยเขาก็จะต้นต้นใหญ่กว่า ตรงไหนถี่เขาก็อาจจะมีใหญ่บ้างเล็กบ้างเนาะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ จับแล้วก็นี่แน่ดึงมาเลย นี่ค่ะ ดึงหลุดมาแบบว่าง่ายๆเลยนะคะเขาไม่ได้ติดแน่นอะไรมากนะ ถ้าเราไม่เอารากมานะคะถ้าจะเอารากมาเนี่ยก็แน่นหน่อยนะ นี่ตรงนี้เต็มเลยเนี่ย เดี๋ยว นี่ค่ะ ยังเยอะ ยังเยอะค่ะยังเยอะ ก็ถือว่ามาแซมให้มันก็แล้วกันเนาะมันจะได้ไม่ถี่เกิน ไอ้ต้นที่อยู่เนี่ยมันก็จะได้ มีพื้นที่ในการโตนี่ อย่างงามอ่ะกำลังน่ากินเลยไซส์เนี้ย นี่อย่างใหญ่เลยต้นนี้ นี่ กำลังน่ากิน อุ้ย เรอ เนี่ยเป็นคนเจอเนี่ยเจอกับตาตัวเองแบบนี้จะรู้สึกสนุกที่สุด โดยเฉพาะเวลาไปหาเห็ดนะคะ เห็ดที่แบบว่า คนอื่นเจออะ แล้วเรียกเราไปเก็บเนี่ย <laughs> ส่วนตัวจะรู้สึกไม่สนุกมันไม่ตื่นเต้นเพราะมีคนเห็นก่อนเราแล้ว ชอบชอบนาทีที่เจอชอบวินาทีที่เจอนี่แหละมันมีลุ้นไง มีลุ้น ถ้าคนอื่นเจอแล้วแล้วเรียกเราไปเก็บแบบเนี้ย มันก็ดีตรงที่ว่ามันไม่เหนื่อยแต่ว่า <laughs> มันไม่ตื่นเต้น ส่วนตัวชอบความตื่นเต้นเวลาไปหาของป่า ก็เลยมักจะชอบเป็นคนเจอชอบไป บุกเบิกค้นหาป่าใหม่ๆเพราะว่าต้องการความตื่นเต้นในชีวิต <laughs> นะคะ มันเหมือนการผจญภัย ค้นหาทรัพย์ทรัพย์อะไรนะขุมทรัพย์อะ <laughs> ประมาณนั้นแหละความรู้สึก เวลาหาของป่าหาเห็ดอะ โอ้ยเด็ดมันมือสุดๆ ช่วงนี้นี่คือเหมาะกับการเก็บที่สุดนะคะ ไม่มีส่วนที่ต้องทิ้งเลยนะ กินได้ทุกส่วนเลย มัน กำลังอ่อนกำลังโตกำลังสวย กำลังน่ากินอ่ะพูดง่าย ไซส์เนี่ยกำลังน่ากิน โหดูสิคะเนี่ย อลังมาก เดี๋ยวหอมเขาก็ ขึ้นมาใหม่ ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะขึ้นมาอีกปีนี้หรือว่าปีหน้านะคะ แต่ว่าแถวเนี้ยปีที่แล้วก็เด็ดไปปีนี้มันก็ขึ้นมาอีกเนี่ย โอ้ยอลัง อลังอลัง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะ อยากจะเก็บเก็บหอมป่ากินนะ ทักมาได้นะคะ เพื่อนๆที่อยู่แถวเนี้ย แยบเล่ซันวีเกนหรือว่าสตูวิกก็แล้วแต่นะคะ ใครสนใจอยากจะเก็บก็ ทักมาถามมาได้นะคะ เดี๋ยวจะบอกพิกัด เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ตรงไหนนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ตรงไหน เพราะว่า เพื่อนๆที่อยู่แถวนี้ส่วนมากก็จะมาซื้อของที่เมืองแยบเล่เนาะ แล้วก็อิคิยาอะไรอย่างเงี้ยที่วอลบู เมืองนี้มันก็ ไม่ไกลจากตรงนั้นสักเท่าไหร่เนาะ จะเก็บก็มาได้นะคะ อยู่ในรัศมีที่ ไปได้ไม่ไกลเกินนะคะ นี่ เดี๋ยวเราเก็บใส่เป้นะคะ นี่ เป้ใบเดิมกับที่ใส่เห็ดนะ <laughs> เราลวดคัดเลยนะ คัดใบมุ้งใบไม้ที่ ติดมานะคะ ขยงขยะนิดหน่อย คัดแล้วก็เอาเข้าเป้เลยนะ ก็ได้ผักสะอาดมาเลยนะคะ นี่ ใส่เป้เลย เดี๋ยวเราจะเก็บให้เต็มเป้เลยนะ วันนี้เต็มพิกัดเลย เพราะว่ามัน มันค่อนข้างไกลเนาะ จากวันนี้ไปก็คงอีกนานกว่าจะมาเนาะ เพราะว่าต้องมีภารกิจเก็บเห็ดอีกนะคะ เก็บเห็ดนี่ต้องมาอันดับแรก เดี๋ยวช่วงบ่ายมีนัดเก็บเห็ดนะคะ กับแม่ขวัญ ก็ตอนนี้ก็ภาวนาขออย่าให้ฝนมาเนาะช่วงบ่าย มานิดหน่อยได้ แต่ว่าอย่ามาแรงนะ ถ้าฝนมาแรงก็เดินลำบาก เวลาหาเห็ดนะ คัดใบไม้แห้งๆที่ติดมาออกนะคะ อย่างงามค่ะ อย่างงาม วันนี้ได้ไซส์แบบกำลังน่ากินเลย ไซส์กำลังน่ากินเลย ไซส์นี้ เหมาะที่สุด เหมาะที่สุด เอ่อ หอมนะคะ แช่ช่องแช่แข็งได้นะคะ ที่ประเทศ Sweden มีหอมแช่แข็งขายนะคะ หอมแบบนี้แหละ gräslök เนี่ย หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ขายในรูปแช่แข็งนะคะ เพราะว่าฝรั่งเขาก็ ในวง โดยเฉพาะในวงการร้านอาหารเนาะ เขาก็ซื้อแบบแช่แข็งมาใช้มันสะดวกค่ะ โอเค ปิดเป้แล้วก็เก็บต่อค่ะ เป้ขึ้นหลังเลย เก็บต่อ โอ้ย ท้องร้อง หิวข้าว สงสัยจะเริ่มหิวข้าว จริงๆอะไม่รู้สึกหิวหรอก เพราะว่าตื่นเต้นเจอหอมป่าสวย แต่ท้องร้อง ท้องมันโกหกไม่เป็น <laughs> เด็ดมันมือสุดๆ หอมป่าวันนี้ ไซส์แบบว่าหน้าเด็ดมากเลย ไซส์หน้าเด็ดมากเลย ใบไม้แห้ง <laughs> คือมันเกิดแทงทะลุใบไม้แห้งขึ้นมาอีกทีนึงนะ ใบไม้แห้งก็โดนเสียบมันเสียบลูกชิ้นเลยอะ โอ้กินได้ทั้งเมืองค่ะแถวนี้ เยอะมากของป่า กินได้ทั้งเมือง ใครอยากได้ ใครอยากมาเก็บทักมานะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าอยู่ตรงไหน มันหาไม่ยากนะ มันหาไม่ยาก เยอะมาก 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 เยอะมากค่ะ เยอะมาก กินได้ทั้งเมืองค่ะ หอมป่าแถวนี้ มันเยอะจริงๆอ่ะ โคตรเยอะอ่ะ ทั้งซอยเลย เจ้าใบไม้ทิ้งหอมหลุดไปด้วย ต้นเล็กก็มีใหญ่ก็มีนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็กำลังน่ากินค่ะไซส์นี้ โอ้ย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  เออ Spansk Körvel เราจะเอาไปหน่อยนึงนะ จะเอาไปทดลองตากนะคะ นี่เราก็เด็ดมาเลยแบบนี้ค่ะนี่ แล้วก็เอามาอีกก้อนอ่ะ อุ้ยอลังการ อลังการงานสร้าง เราหักไปเลยค่ะ เพราะว่าถึงยังไงเดี๋ยวเราก็จะหั่นอยู่แล้วตอนตากเนาะ นี่ ติดเอกิ่งไม้ นี่ นี่แน่อย่างงาม อืม บาง บางส่วนของก้านก็ไม่มีขน บางส่วนก็มีขนนะ ก็จะสังเกตเนี่ย บนเนี่ย มาทางใบเนี่ยมีขน ลึกลงไปตรงนี้ไม่มีขนแล้วนะคะ ตรงเนี้ย แต่กลิ่นเนี่ยโอ้โห ใช่เลย หอมมาก แล้วก็สีก็เขียวนะคะ เขียวแบบ เขียวสว่างอะ เขียวสวยน่ะ เขียวสดใส โอ้ย ไม่เอาเยอะค่ะ ไม่เอาเยอะ เอาไปทดลองตากนะคะ นี่ มันเยอะมากแถวนี้ คือแบบว่า มาหาเยอะ เยอะจนแบบบรรยายไม่ถูกเลย ทดลองตากแห้งเนาะ เผื่อว่าตากแห้งแล้วกลิ่นมันไม่หาย เราก็จะได้ตากแห้งเอาไว้ เผื่อได้กลับไทยไปฝากเพื่อนๆเนาะ นี่ค่ะ แค่นี้ แค่นี้ก่อนนะ เป็นการทดลองนะคะ มันจะได้ไม่เสียของเนาะ สงสาร เอ่อ ของมันสวยๆอยู่ในธรรมชาติ เก็บไปเยอะ เดี๋ยวเกิด มันตากและกลิ่นมันหายนี่ก็ ไปทิ้งเงี้ยเสียดาย ให้มันอยู่ในธรรมชาติดีกว่า เดี๋ยวถ้าตากแล้วมันใช้ได้ได้จริงนะคะ ก็คือยังหอมอยู่เนี่ย เราจะเก็บมาเพิ่ม เราจะมาเก็บเพิ่มเนาะ ไปทดลองตากนะคะ เราจะหักมันก่อนนะ จะได้เข้าเป้ได้เนาะ ใส่รวมกับหอมใหญ่เลย หอมใหญ่ปะหอมหอมป่า ใส่รวมกันเลยนะคะ ตอนนี้ในเป้ก็มีหอมป่ากับเอ่อ ผักกลิ่นคล้ายโป๊ยกั๊ก มีสองอย่างนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ถ้าได้เห็ดเนี่ยเราจะเอาเห็ดใส่ตรงไหนเนี่ยสิ เออ อุ้ยตรงนี้อีก อีกอันนึงขอ นี่ ยังงาม อันนี้ก็คือ Spansk Körvel นะคะ กลิ่นเขาเนี่ยคล้ายๆโป๊ยกั๊ก นะคะ ใช้แทนกันได้เลยนะคะ รับรองอร่อยแน่นอน เพราะว่าใส่มาหลายมื้อละ น้ำก๋วยเตี๋ยว น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะ เนี่ยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มาโรยหน้าก็ได้นะ ตอนจะกินก๋วยเตี๋ยว หรือว่าจะใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ต้มจนมันเปื่อย เอาเอากลิ่นอะ เอารสชาติเอากลิ่นก็ได้ เพราะว่ารสชาติเขาหวานนะคะ ผักตัวนี้ ปะค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินหาเห็ดแป๊บนึงแล้วก็กลับเนาะ ถ้าไม่เจอ บอกบอกคุณพ่อถิกเธอฉันมีผักจะโชว์เธอว่างั้น โชว์อะไรไม่โชว์โชว์ผัก นี่ อันนี้ตากนะคะ Spansk Körvel เดี๋ยวเปิดไฟแป๊บนึง กับพันดลัมปา ตัวที่เหมือนโป๊ยกั๊กนะคะ เราจะ ตากแห้งเนาะ ทดลองตากแห้ง ก็เลยยังเก็บมาไม่เยอะนะคะ โอ้ย เยอะมากเลย ต่อ เยอะมาก เยอะมาก ชิตมันเยอะมากเลยอะ Har du sett? Har du sett? Har du sett? Lök!
Oh! What?
Har du sett så här mycket lök?
Jesus, är, är det gräslök?
Ja.
Eller vanligt gräs? <laughs>
<laughs> Vild gräslök. หอมป่าค่ะ
Mm.
เยอะมาก นี่ อันนี้ถุงหนึ่งละ เดี๋ยวอันนี้ถุงหนึ่ง พกไปสองถุง เอาไปแจกเพื่อนๆที่ที่บ้านไม่ปลูกผักไม่ปลูกหอมนะคะ เพื่อนบางคนก็ปลูกหอมก็ก็คงไม่อยากได้ แต่ว่าคนที่ไม่ปลูกเนี่ยจะอยากได้อยู่ ที่เหลือเราจะใส่ถุงเก็บตู้เย็น อ้าวถุงล่ะ อ๋อค่ะ ใส่ถุงเก็บตู้เย็น นะคะ เราจะใส่ถุงเก็บตู้เย็นจะเอาออกมาหน่อยนึง เดี๋ยวจะเจียวใส่ไข่กินกับข้าวแบบว่าเร่งด่วนเสร็จแล้วก็ไปเก็บไปเก็บเห็ดกับแม่ขวัญแม่ขวัญกำลังมา นี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะใส่ไข่เจียว อันนี้ใส่ตู้เย็นนะคะ ใส่ตู้เย็นกินเอง ส่วนนี้กินเอง ส่วนอันนี้ก็ อันนี้ อันนี้เราจะวางไว้ตรงนี้เลยนะ ปล่อยให้มัน ปล่อยให้มันแห้งเหี่ยวตรงนี้ แล้วเดี๋ยว คือเหี่ยวก็ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะหั่นแล้วก็ตากแห้งนะคะ ก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นกระบวนการเก็บผักป่าวันนี้เนาะ Leo kommer inte idag. Han mår inte så bra, sa han.
Och din kompis med.
Så då behöver Messi inte försvara sig. Leo mår inte så bra, Messi. Ja, så du får vara i fred idag då. Det här måste jag ta med. Ta med till fotbollshållet ifall han vill ha. Och jag måste ladda min telefon.